สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้นะคะเราพามาชม Roller Lid นะคะของ Aeroklas นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าติดตั้งง่ายโดยไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ ใช้รีโมทในการ control นะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราใช้รีโมทเปิดฝาครอบกระบะเรียบร้อยแล้วก็คือตัว Roller Lid เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้ลูกค้าชมนะคะว่าเห็นไหมคะ สั่งการโดยรีโมทอ่ะกดปิด นี่เลื่อนมาปิดง่ายๆ แนบเนียนมากเห็นไหมคะ สามารถล็อกได้เลยนะคะ กันขโมยกันโจรได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แนบเนียนไปกับตัวรถตรงรุ่นมากๆ แข็งแรงมากๆเลยนะคะโอ้โหตอบโจทย์การใช้งานมากนะคะ สั่งหยุดกลางขณะได้ด้วยนะคะ สมมติเราเปิดไปเราอยากจะให้เขาหยุดอ่ะเราให้เขาหยุดได้เห็นไหมคะ เราอยากให้เขาหยุดแค่ไหน เราอยากให้เขาเปิดเขาปิดยังไงเขาทำให้เราได้หมดเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ใต้ตัว Roller Lid เนี่ยก็สามารถเก็บอะไรเก็บงานเก็บสิ่งสำคัญหรืออะไรก็ตามได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะคะ และที่สำคัญคือใช้รีโมทในการ control นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เรามีบริการสำหรับรถหลายๆรุ่นนะคะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ก็มีตั้งแต่ระบบธรรมดานะคะ ใช้มือเนาะกับระบบไฟฟ้าอย่างเจ้าคันนี้นะคะโหสวยเท่เลยนะคะ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะคะ อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ เหมาะกับการเก็บของหลังกระบะได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ตรงรุ่นกันฝนกันแดดได้อย่างดีเยี่ยม มีระบบบล็อกที่ safety ให้กับคุณลูกค้าอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรายินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามานะคะ สอบถามมาได้ว่ารถติดรุ่นนี้ได้ไหมรุ่นนี้ติดได้ไหมนะคะ เรายินดีดูแลลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราก็มาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามผลงานหน้าเพจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ